ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไร่ชาวนาชาวเกษตรกร ผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายทุกท่านครับ มื้อนี้ พาพี่พาพ่อพาแม่ มาเบิง ควายสายพัฒนา เริ่มพัฒนาอีกคอกหนึ่งนะครับ ของ คอกบ้านๆ ของคุณพ่อ ตึ๋ง นะครับ ดงเต่าไห้บ้านนาพู่นะครับ เดี๋ยวมาพบมาพอกันเลยครับ สวัสดีครับ นะครับคุณพ่อครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวยักน้อยครับ
โอ้ย พอถึงแล้วนี่
พ่อตึ๋ง ดงเต่าไห้นะครับ นี่ หนึ่งในทีมงานนกเขาสามกุกครับเนี่ย <laughs> ช่วงนี้งานอังครับอ่ะมาบอกรายละเอียดกันครับ
<laughs>
จูงมาดูพ่อจูงมาพี่ มาแต่เช้าครับมื้อนี้มาแต่เช้ามัน กะส่ง บ่แม่นค่ำเลยนี่มันแต่เช้า มาแต่เช้าครับมาแต่เช้ามันกะส่งแดดท่านได้ออกกะส่งครึ้มเล็กน้อย มาเบิ่งสะควายสายพัฒนาครับ นี่ครับ ลูกเบิ่มพันล้านครับนี่ ของแท้ แม่นางอายุจักปีแล้วพ่อไง
วันที่5ได้2 ปี 5 มกรา
วันที่หา 2 ปีครับบุ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาลูกคนนะถ่วมข้อหอดข้างกระตือพ่อไงแล้ว นี่2 ปีท่านได้หอด2 ปีวันที่5 กุมภาพันธ์นี่2 ปีเห็นไหมครับ
อ๋อนี่5 มกราได้2 ปีพอดีแล้ว
โอ้ 2 ปีพอ2 ปีอ่ะขออภัย2 ปี2 ปีพอดีครับ วัดมิกี้เนี่ย ครับคุณพ่อเพิ่น เมตร38พี่น้อง2 ปี ผมว่านี่ เมตร45นี่มีละ สำหรับลูกเบิ่มตัวนี้ครับเบื้องหางครับบ้านนี้ คือว่าเราพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผู้เกษตรกรผู้รับส้มครับ ควายโคกครับควายโคกควายสายบ้านๆนาแรง
เลี้ยงพื้นบ้าน
ว่าเป็นฟาร์มไงเพิ่นคอกบ้าน ก็ตกน้ำเลี้ยงแด่เบื้องไทยครับ กินแต่เฟี้ยงบ่มีหญ้าเพิ่นเล่าว่า แต่ว่าหานาฝนว่าเป็นจังซี่ครับหญ้าไหล ผมมาเบิ่งทีนึงแล้วโอ้เต็มอึ้งตึงดากเพิ่น เกิดจากแม่บ้านๆครับเนี่ย สายพัฒนาเริ่มพัฒนาครับลูกเบิ่ม นะครับ เกิดจากแม่ใดพอ
จากแม่นี่แม่เล่นี่นะครับ
แม่ลี่แม่ลี่ แม่ลี่เอาไปเบิ่งแม่เพิ่นกันครับบัดนี้พาไปเบิ่งแม่เด้อ นี่ คุณแม่ลีนี่แม่เพิ่นเนี่ย มันบ้าน ขี่ให้ดอกไปยังคือให้ลูกคักลูกแน่แท้เนี่ย เบิ่งเอาพี่น้อง จะหาจะควายสูงควายงามหลายทั้งเที่ย เอาจังซี่ก็ได้มันขึ้นอยู่กับ โตกับแม่มันดอกครับ บางตัวแม่ขี่ให้ก็จังนี่แหละครับเนี่ย ให้ลูกคุณอ่ะ2 ปีเบิ่งครับเบิ่งใส่กันเอาครับวางลูกกับแม่ บางตัวนี่ สูง40 50ลูกออกมา เข้ามาพุดเดิ้ลนี่ก็มี นี่จ้างตัวอย่างนะครับเกษตรกร นี่ หาแนวที่มันทรงลูกงามๆแม่นี่ก็136 37อยู่ครับนี่ ก็ที่38พุ่นละ มันดีบ่ดี39 40พุ่นได้วุ่นเนี่ยบ่ได้วัดแม่เพิ่นนี่ ครับ ใกล้กับไรเอามาเบิ้งเอามาพอไงเอามาเพิ่นเบิ้งไหม อยากไปแล้วเด้เพิ่น ออกมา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 พี่ออกมาพี่ออกมาโซ่เดียวจากน้อยเห็นเพิ่นเบิ้งรายละเอียดอีก จากน้อย ของแล้วตาของแล้ว เอามาพี่เอามาพี่ เบิ้งหนาเขาเบิ้งหนามาให้เพิ่นเบิ้งหนาเบิ้งตานำ เนี่ยปัญหามีผู้มัก <laughs> อ้าวนี่เด้ออุ้ยหนางามครับ หนางามเขากะ ส่งเขากะเปิดกว้างดีครับจากส่งอย่างผมก็บ่ฮู้ดอก <laughs> ให้พ่อให้พี่น้องเกษตรกรผู้มีงัวมีควายมันเสี้ยนเบิ่งเอา นะครับ เบิ่งแข้งเบิ่งขาครับคุณน่ะโอ้ เรียบไงเรียบมุ่นดีครับ ข้อสามอ่องความพี่น้องคุณล่ะ คุณ กำไรหนากำไรหลัง หางเงาครับหางเงา ทายดี คุณล่ะ ขันว่าตกน้ำเลี้ยงขันว่าเป็นนาเลี้ยงนี่โอ้ยขันนาฝนเนี่ยเบิ้งบ่ได้เลยครับเนี่ย
โอ้ย แม่น ถ้าได้ถ้าเลี้ยงแบบหัวอาหารเลี้ยงแบบอันนี้เนี่ยยาดีมันก็โอ้ยเต็ม
เนาะ พอไงได้ใส่อาหารเสริมมาครับเนี่ย
บ่กินแต่เฟียงกับหญ้า
กินแต่เฟี้ยงกับหญ้านะครับเนาะ
ต่อเฟียงแม่น
โอ้มาแต่เสาพอไงแล้วก็หัวก็ แล้วหัวก็นุ่งเสือบางนึง <laughs> มาแต่เสา มาขอส้มของเราโอ้ย นี่แหละครับสายเริ่มต้นสายพัฒนาจากแม่บ้านๆครับเนี่ย ลูกเบิ้มครับลูกเบิ้ม เบิ้งหน้าเบิ้งตาอีก ทางนี้อีก คนน่ะโอ้งามครับงามงามงาม โอ้บ่อยากเสือนะครับ เกิดจากแม่บ้านๆนี่เนี่ย138แล้วครับแต่ว่าอนาคตนี่140บวกรถผมว่าต้องมีละ45 145นี่อนาคต มันจะยังขี่ไปได้อีกอยู่นะ เอาง่ายๆแล้วครับ ควายผม122 ฮอดปีนี้ได้ปีหนึ่ง130เสย มาได้จังใดนะ8 เส้นปีหนึ่ง อันนี้ต้องมีอีกละ8 เส้นเนี่ยอีกปีหนึ่ง8 เส้นเอา8 เส้นบวกด้วยครับเนี่ยผมว่าต้องมีละเพิ่งเป็นกล้วยสายพัฒนาพร้อม ลูกเบิ่มเพิ่นก็พัฒนามาดีแล้ว นะครับ ต้องมี มีเบอร์โทรศัพท์บ่ตา
โอ้ยโทรศัพท์ตายังบ่ได้สิ้นมันล็อกของมัน
บ่
ยังใช้งานบ่ได้นะ
ปัญหาเกษตรกรเพิ่นอยาก มาเยี่ยมมาเบิ่งมาส้มน้ำลูกเบิ่ม
โทรศัพท์ตายัง ไปร้านเล่นมันล็อกใช้งานแต่เอาไปก็เฮ็ดใช้งานยังบ่ได้
เพิ่นอยากตื่นครับเพิ่นอยากตื่นเพิ่นบ่เคย พ้อคนแปลกหน้า อู้งามครับท่านี่ อาดลาด สูงอาดลาด สองขนาด2 ปีเพิ่ง2 ปีนะครับนี่ส่วน3-4 ปีนี่แต่ถึง3-4 ปีเนี่ยห้วย เบิ่งบ่จืดแล้วนี่ โอ้บรรยายบ่ถือกับ งาม เขาท่า สมที่เป็นลูกเบิ่มอีหลีครับ เบิ่งแม่ครับบัดนี้เบิ่งแม่ <laughs> ไก่กันมากับแม่ <laughs> เอาขอบคุณหลายๆนะครับตาเด้อ เอาเบิ่งแม่ไปฟังๆก่อน อันนี้ลูกบ้านๆบ่ตัวน้อยนี่ก็ลูกเพิ่นบ่นี่
เออลูกบ้านๆน้องมันน้อง
บัดนี้ พ่อมันของผู้ใดก็ตา
ของตาซัก
ของตาซัก
ซื้อมาแต่ตลาด
โอ้
สายพันธุ์ใดบุ
แม่ โอ้พ่อมันเอามาจากตลาด
แม่น
เพิ่นนำเขา โอ้พ่อเพิ่นเนี่ยคุณอาหารครับพี่น้องว่าแสดงว่า ควายอันแม่เล่ตัวนี้เพิ่นสิให้ลูกคักอยู่เนี่ยให้ลูกดีเลยเนี่ย เนี่ยพี่น้องเอา อย่าหาแต่ตัวสูงสูง
ตัวนี้เดือน6
อย่าหาแต่ตัวสูงสูงหลาย เกษตรกรผู้เริ่มต้นว่าจำเป็นหรอกครับต้องสูงสูงง่ายๆเนี่ย จังเสีย
จังว่าป่านได้สิตกให้วะ
มันขึ้นอยู่ความสามารถของ แม่มันดอกสิส่งบ่ส่งลูก ครับ
โอ้พยานกันกินมันก็ตายให้ผลมันก็สิจะไปหาเห็ดไปจักหน่อยก่อน มึงก็ตัดดู
ไปเหอะ
เรียบร้อยเบิด
บอกกันโอ้มันกันนะ โอ้กองเสีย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 มาเบิ่ง กองเสียครับว่ามันนายห้อยจากกองเสีย
ไปเบิ่งเถอะของเพิ่นครูนั่นดู
ยังมีอีกวะครับโอ้โอ้ย่ำหลายก็ขึ้นหลายให้เนาะงานนี้เนาะ
มึงเถอะของเราดูเราสิปล่อยอยู่คือกันน่ะ
เพิ่นว่า เอิ้นไปเบิ่งไอ้เถิกว่าซั่น รับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณ คุณพ่
โอ้ยหวัดดี
อตึงนะครับหลายๆครับ
สวัสดีครับ
ก็อย่าลืมเด้อ อย่าลืมช่องอุดรบึงชวนครับ ก็กดติดตามกันให้ได้นะครับกดติดตามกดลูกบักกระดิ่งลูกบักหัวใจยังบ่เก่งครับ ความเบาความจากกันหันได้ปานใด อาศัยฝึกไปนำเฮ็ดไปนำนะครับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณครับ